อะไร สวัสดีค่ะ อยู่กับเกโตโต้ค่ะ ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ค่ะ วันนี้นะคะเกจะพาทุกคนมาชมกับรถ SUV นะคะ จากแบรนด์ Honda ค่ะ กับตัว All New Honda CR-V 2.4 EL นะคะ รถปี 2017 ค่ะ ตัวนี้ก็ถือได้ว่าเป็นโฉมเจนที่ 5 ของเขานั่นเอง มาพร้อมกับสีขาวออคิดแบบนี้เลยค่ะ เขาก็จะมีการปรับโฉมให้ดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวรถกันเลยค่ะ กระจังด้านหน้าของเขาก็จะเป็นสไตล์สปอร์ตนะคะ เป็นตัวโครเมียมค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้าเป็นรูปแบบ LED แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้า มีการตกแต่งนะคะ ตรงไฟตัดหมอกกับตัวคิ้วโครเมียมเพิ่มความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ คันนี้ถ้าเป็นราคาป้ายแดงเนี่ย จะอยู่ที่ 1,549,000 บาทค่ะ มาดูกับตัวล้อนะคะ ล้อที่ได้เนี่ยก็จะเป็นลายคล้ายๆเหมือนแบบใบมีดเลยนะคะ เป็นสี two-tone ขนาด 18 นิ้วค่ะ สภาพยางยังสามารถขับขี่ได้อีกสักประมาณ 10,000 ถึง 20,000 โลเลยนะคะ ขึ้นอยู่ที่การใช้งานของแต่ละบุคคลด้วย กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว แล้วก็มาพร้อมกับตัว Honda Lane Watch ค่ะ ไว้ดูรถเวลามุมอับสายตาต่างๆตัวที่จับประตูนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็เป็นตัว Smart Keyless ด้วยสามารถที่จะล็อก หรือว่าปลดล็อกตรงที่จับประตูแบบนี้ได้เลยค่ะ ด้านข้างนะคะ ตรงกาบประตูทั้งสองฝั่งเขาก็จะมีการตกแต่งเป็นตัวโครเมียมนะคะ ดูแล้วเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นค่ะ ขยับมาดูกันต่อนะคะ กับด้านท้ายรถค่ะ ตัวสปอยเลอร์ก็จะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ กระจกด้านหลังก็จะเป็นระบบไล่ฟ้าด้วยมีที่ปัดน้ำฝนค่ะ ไฟท้ายนะคะจะเป็นตัว L shape นะ ตัวนี้เป็นรูปแบบ LED ค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับกล้องมองหลังสำหรับด้านท้ายนะคะทุกคนค่ะเป็นระบบไฟฟ้าแบบนี้เลย สะดวกสบายมากๆนะคะ ในเรื่องของการเปิดปิดต่างๆ บางทีเราอาจจะถือของมาเต็มไม้เต็มมือ ก็ใช้ปลายนิ้วสัมผัสประตูก็จะเปิดเองโดยอัตโนมัติค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นรูปแบบ 7 ที่นั่งค่ะ สามารถพับเบาะนี่แถวที่ 3 แยกได้ในอัตราส่วนนะคะ50-50 แถวที่ 2 ค่ะ ก็สามารถพับเบาะได้เช่นเดียวกันนะคะในอัตราส่วนค่ะนะคะตัวนี้ 60-40 ตึงๆ แล้วเขาก็สามารถที่จะพับได้แบบนี้ยังไม่เข็ด พับได้แบบนี้เวลาที่ขึ้นลงนะคะ ก็จับยกขึ้นได้แบบนี้เลย แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะใช้ในเรื่องของการวางของก็วางเป็น step นี้ได้เช่นเดียวกัน ด้านหลังตัวเบาะเขาก็จะมีการติดพรมมาเรียบร้อยแล้วรองรับในเรื่องของการวางของวางสัมภาระต่างๆ แล้วก็มีไฟส่วนด้านหลัง <laughs> ให้พร้อมด้วยนะคะ แล้วเวลาปิดนะคะ นี่ใช้ปลายนิ้วสัมผัสแบบนี้เลยค่ะแต่กล้องฉันทุ่มทุนมากถอดรองเท้าถ่ายแล้วล่าสุดนะคะอ่ะและนี่ก็คือรอบๆตัวรถเดี๋ยวเราไปชมด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ ใจเย็นๆยังไม่ไปไหนยังไม่ไปไหนแผนที่ขึ้นมาแล้วล่าสุดอ่ะและนี่ก็คือด้านในตัวรถค่ะทุกคนค่ะด้านในจะเป็นโทนสีดำแบบนี้นะคะสภาพคือสวยนะดูใหม่มากค่ะทุกคนค่ะมีการตกแต่งเป็นลายไม้สีน้ำตาลอ่อนด้วยนะคะแล้วก็มีเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยค่ะเบาะที่ได้นะคะจะเป็นเบาะทรงสปอร์ตโอบรับกับสรีระแล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้า ฝั่งทางด้านคนขับเนี่ยเขาก็จะเพิ่มตัวด้านหลังไฟฟ้าเข้ามานะคะตัวนี้จะเป็น push start เหยียบเบรกกดสตาร์ทได้เลยแล้วพวงมาลัยนะคะก็จะเป็นตัว multifunction รูปแบบ3ก้านค่ะ ปรับ volume ปรับโหมดได้มีตัว cruise control ให้ด้วยนะคะด้านซ้ายมือก็จะเป็นเครื่องเล่น media ค่ะหน้าจอ touch screen มีแผนที่นะคะเมื่อกี้เขาจะพาไปไหนไม่รู้เข้ามาถึงนี่เตรียมตัวจะพาออกไปข้างนอกแล้วฉันจะไปเที่ยวให้ดูเลยนะคะว่าที่โตโต้คาร์ของเราอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะคะใครมาไม่ถูกก็เปิดแผนที่แบบนี้ได้เลยจ้า แล้วก็ขยับลงมานะคะตัวแอร์จะเป็นแบบ Dual Zone นะคะแยกซ้ายขวาแสดงผลผ่านตัวหน้าจอด้านบนแบบนี้นะคะเกียร์ออโต้ค่ะมีเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮนะคะตรงนี้ก็จะเป็นที่วางของมีช่องเสียบไฟนะคะที่วางแก้วช่องใส่ของต่างๆอ่ะขออนุญาตอวดนี่นิดนึง Honda Lane Watch ค่ะ กดปลายก้านไฟเลี้ยวก็จะขึ้นแบบนี้ ไว้เวลาต้องการแซงหรือว่าเปลี่ยนเลนต่างๆนะคะก็เพื่อระบบความปลอดภัยหรือว่าจะตีไฟเลี้ยวซ้ายตึ้ง ก็จะขึ้นแบบนี้เช่นเดียวกันค่ะนี่เลยได้แอร์แบ็กรอบคันนะคะนี่คือโซนด้านหน้าเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อเลยค่ะ และนี่ก็คือด้านหลังนะคะที่นั่งแถวที่2นั่นเองสภาพเบาะสวยนะทุกที่นั่งเลยค่ะสภาพคือดีเลยไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดแล้วก็มีตัวยึดเบาะเด็ก เหลือคาร์ซีทให้ด้วยแบบนี้นะคะตรงกลางดึงออกมาเป็นที่วางแขนแล้วก็เป็นที่วางแก้วได้2ตำแหน่งค่ะมีแอร์โซนด้านหลังสำหรับแถวที่2มีช่องเสียบ USB ให้2จุดและตรงนี้ด้านบนนะคะเขาก็จะมีแอร์ของแถวที่2กับแถวที่3นะคะปรับระดับความแรงของลมแบบแยกส่วนได้ด้วยสภาพสวยค่ะแล้วก็ในเรื่องของระบบเสียงคันนี้มาพร้อมกับลำโพงนะคะทั้งหมด9ตำแหน่งด้วยกันค่ะและนี่คือสภาพภายในตัวรถเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อเลยค่ะ มาดูกับ body ด้านหน้ากันต่อเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะทุกคนค่ะแต่เข็มขัดต่างๆ สามารถจิกเข้าได้ไม่แข็งไม่นุ่มเกินไป บาร์โค้ดจากโรงงานยังคงสภาพเดิมแผ่นซับความร้อนยังถือได้ว่ายังดูใหม่อยู่เลยค่ะ body หลักหัวโช้คซ้ายขวา จุด mark จากโรงงานแต่ละจุดก็ยังคงอยู่สภาพเดิมๆเลย เครื่องยนต์ค่ะ เป็นเทคโนโลยี Earth Dream นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ไม่เคยโดนยกไม่เคยโดนเปลี่ยน ตัวนี้จะให้กำลัง 173 แรงม้า แล้วก็มาพร้อมกับแรงบิดเนี่ยจะอยู่ที่ 224 นิวตันเมตรด้วยกันค่ะ เชื่อว่าตอนนี้หลายคนกำลังรอฟังราคาค่ะ คันนี้นะคะที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ 849,000 บาทค่ะ คุ้มมาก ๆ ทุกคนค่ะ จากราคา 1,549,000 เหลือ 849,000 นะคะ หายไปเท่าไหร่ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก700,000จ้ะ ใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่ะ ราคานี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ด้วย และถ้าคุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0%สามารถที่จะเลือกการผ่อนแบบสบายๆ ได้ยาวนานถึง 84 เดือนเลย และมีรับประกันนะคะ เครื่องยนต์และเกียร์นานถึง 2 ปี มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศ ยังไม่หมดค่ะ ตอนนี้ยังมีกับโปรโมชั่นและแคมเปญสุดพิเศษอีกมากมาย สามารถติดต่อมาได้ค่ะ กับหมายเลขโทรศัพท์ 083 777 7747 และ 083 777 7757 หรือว่าจะเป็น Facebook นะคะเพจศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ ไลน์ TikTok Instagram เว็บไซต์ รวมไปถึงกับ YouTube โตโต้คาร์ Channel ค่ะ ก็เลือกติดต่อมาได้เลยตามช่องทางที่คุณสะดวกค่ะ ใครที่กำลังมองหากับรถ SUV นะคะ มาพร้อมกับรูปทรงที่เรียกได้ว่ามีความกระทัดรัดนะคะ ขับขี่คล่องตัว แต่มาพร้อมกับสมรรถนะที่ดีเยี่ยมต้องคันนี้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นตัว 4 wheel ด้วยเนาะ เป็นตัวขับ 4 นะคะ ตัวนี้กับตัว all wheel drive แบบ real time ค่ะ ใครสนใจซื้อได้ต้องรีบซื้อเลยกับตัว All New Honda CR-V นะคะ 2.4 EL 4 wheel drive รถปี 2017 ค่ะ คลิปนี้หมดหน้าที่แล้วเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it.